สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ จากคำสอนของพระพุทธเจ้ามาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องการเปรียบเทียบธรรมะที่ท่านสอนเหมือนกับใบไม้ในกำมือ เทียบกับใบไม้ในป่า
ครับ เป็นอุปมาที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ชวนให้สงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมถึงสอนแค่นิดเดียว ทั้งๆที่ท่านรู้เยอะแยะมากมาย
นั่นสิครับ คือประเด็นสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงทรงเลือกสอนธรรมะแค่ส่วนน้อยนิดเท่านั้น ทั้งๆที่ทรงตรัสรู้เอ่อเรียกว่าสรรพสิ่งเลยก็ว่าได้
และในคำสอนหรือพระพุทธวจนะท่านเปรียบเทียบไว้ยังไงนะคะ
มีบันทึกไว้ครับว่า ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงประทับอยู่ที่ป่าไม้สีสปา หรือป่าประดู่ลาย แล้วก็ทรงหยิบใบประดู่ลายขึ้นมาหนึ่งกำมือเล็ก ๆ นะครับ
อ๋อค่ะ หยิบขึ้นมาจริงๆเลย
ครับ แล้วก็ตรัสถามภิกษุว่า ใบไม้ในกำมือนี้ กับใบไม้ทั้งหมดบนต้น อันไหนมันมากกว่ากัน แน่นอน ภิกษุก็ตอบว่าใบไม้บนต้นมีมากกว่าอยู่แล้ว มากมายเลย
เทียบกันไม่ได้เลยนะคะ ต่างกันเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วใบไม้ในกำมือที่ว่าเนี่ยคืออะไรคะ ที่ทรงเห็นว่ามันสำคัญที่สุดจำเป็นที่สุด
ครับ หัวใจสำคัญหรือแก่นธรรมที่ทรงเลือกมาสอนนั้น ก็คืออริยสัจสี่ครับผม
อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ
ใช่ครับ ได้แก่ทุกข์ คือการรู้จักความทุกข์ สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ และมรรค คือหนทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ นี่แหละครับ คือใบไม้ในกำมือที่ทรงคัดสรรมา
การเลือกสอนเฉพาะอริยสัจสี่นี่อืมแสดงว่าต้องมีเหตุผลสำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นเหมือนพระปัญญาแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงเลือกสิ่งที่เอ่อแก้ปัญหาได้ตรงจุดสุดๆ
ถูกต้องครับ
แล้วเหตุผลเบื้องหลังจริงๆ คืออะไรคะทำไมต้องเป็นธรรมะส่วนนี้เท่านั้น
ในพระพุทธวจนะเนี่ยนะครับ ท่านก็ให้เหตุผลไว้ชัดเจนเลยว่าทำไมอริยสัจสี่ถึงสำคัญ เป็นเหมือนใบไม้ในกำมือ ข้อแรกเลยคือ ธรรมะส่วนนี้ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์โดยตรง
ประโยชน์โดยตรง หมายถึงยังไงคะ
คือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดับทุกข์ของเราเองโดยตรงเลย ไม่ใช่ความรู้แบบเอ่อทั่วๆไปหรือความรู้ที่ไกลตัวนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นเรื่องของเราล้วนๆเลย
ครับผม ข้อ สอง คือ เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์
เงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์
ครับ หมายถึงเป็นจุดเริ่มต้น เป็นพื้นฐานแรกที่ถูกต้องของการปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความหลุดพ้น
เหมือนเป็นเข็มทิศให้เราเริ่มต้นได้ถูกทางไม่หลงทางไปไหน
ใช่เลยครับ เป็นอย่างนั้นเลย แล้วจากนั้นธรรมะข้อนี้คืออริยสัจสี่เนี่ยจะนำไปสู่สภาวะที่สำคัญสำคัญต่อไปอีก อย่างแรกคือความหน่ายหรือนิพพิทา
ความหน่าย ฟังดูเหมือนเบื่อเบื่อหรือเปล่าคะ
เอ่อไม่เชิงเบื่อแบบหดหู่นะครับ แต่เป็นความหน่ายที่เกิดจากปัญญา คือเห็นตามความจริง เห็นว่าสิ่งต่างๆ ที่เราเคยยึดติดหลงไหลเนี่ย แท้จริงแล้วมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน พอเห็นแบบนี้ซ้ำๆใจมันก็คลายความยึดติดออกมาเอง
อ๋อค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ คือเห็นโทษภัยของมันจนใจมันคลายออกมา
ครับผม แล้วก็นำไปสู่ ความคลายกำหนัด
คลายกำหนัด
ครับ คือการสลัดความพอใจ ความยินดีในกามคุณ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสต่างๆ ออกไปได้ ทำให้ใจเป็นอิสระมากขึ้น
พอใจคลายจากความยึดติด คลายจากความพอใจ แล้วก็จะนำไปสู่
นำไปสู่ความดับครับ
ดับ ดับอะไรคะ
ดับกิเลส ดับตัณหา อุปาทาน อันเป็นต้นเหตุแท้จริงของความทุกข์ พอเหตุแห่งทุกข์มันดับไป ผลก็คือ
ก็คือความสงบ
ถูกต้องครับ จิตใจก็จะสงบเย็นลงจริงๆ ปราศจากความเร่าร้อน ความฟุ้งซ่านต่าง
ฟังดูเป็นขั้นตอนที่เป็นเหตุเป็นผลมากๆเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นกระบวนการทางจิตที่ละเอียดอ่อน แต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ
อ้าวยังมีอีกเหรอคะ
ครับ การปฏิบัติในแนวทางอริยสัจสี่เนี่ยยังนำไปสู่ความรู้ยิ่ง
ความรู้ยิ่ง
ครับ คือปัญญาญาณที่หยั่งรู้สภาวธรรมตามความเป็นจริงอย่างแจ่มแจ้ง แล้วก็นำไปสู่ความรู้พร้อม หรือที่เรียกว่าสัมโพธะ คือการตรัสรู้ธรรมในที่สุด
โห
ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือประโยชน์ที่มุ่งตรงไปสู่เป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา นั่นก็คือนิพพาน
นิพพาน ความหลุดพ้นโดยสิ้นเชิง
ครับผม หลุดพ้นจากวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด
สรุปก็คือ คุณสมบัติทั้ง เก้า ประการที่ไล่มาตั้งแต่ประโยชน์โดยตรง ไปจนถึงนิพพานเนี่ย มีอยู่เฉพาะในอริยสัจสี่เท่านั้น
ถ้ามองในมุมของการนำไปสู่การดับทุกข์โดยตรง ก็ใช่ครับ พระพุทธวจนะท่านชี้ไว้อย่างนั้น ส่วนธรรมะอื่น ๆ ที่เปรียบเหมือนใบไม้ในป่านะครับ แม้จะมีอยู่จริง ท่านก็รู้แจ้งนะ แต่ที่ท่านไม่ได้นำมาสอนก็เพราะว่ามันไม่ประกอบด้วยประโยชน์แบบนี้โดยตรง
อ๋อ คือไม่ได้นำไปสู่ความหน่าย คลายกำหนัด ความดับ หรือนิพพานโดยตรง
ใช่ครับ การไม่สอนส่วนนั้นไป ก็เหมือนช่วยให้ผู้ปฏิบัติไม่เสียเวลา หรือเอ่อไม่หลงทางไปกับความรู้อื่น ๆ ที่อาจจะน่าสนใจ แต่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์โดยตรง
ชัดเจนมากเลยค่ะ แสดงว่าหัวใจสำคัญคือพระปัญญาของพระองค์ที่ทรงเลือกสอนเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดในการดับทุกข์ให้เรา ซึ่งก็คืออริยสัจสี่นี่เอง เหมือนให้ยาที่ตรงกับโรคที่สุด
เป็นอย่างนั้นเลยครับ เป็นการคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดสำคัญที่สุด เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ฟังจริง
เรื่องนี้ก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะคะสำหรับพวกเราในยุคนี้ที่แบบว่า ข้อมูลความรู้มันเยอะแยะไปหมดเลย อะไรคือใบไม้ในกำมือที่จำเป็นจริง ๆสำหรับชีวิตเรากันแน่
ๆ ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ
การกลับมาพิจารณาหลักการที่พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญอย่างอริยสัจสี่เนี่ย ก็อาจจะเป็นแนวทางให้เราได้นะคะ ว่าเราควรจะมุ่งความสนใจไปที่เรื่องไหน ถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตเราจริง ๆนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงได้
ครับ
เคยนึกสงสัยไหมคะว่าบางทีเวลาเราเจอปัญหาใหญ่ ๆ หรือเรื่องด่วนมากๆเลยเนี่ย แทนที่เราจะรีบแก้ที่ต้นเหตุเอ่อเรากลับไปเสียเวลาคิดเรื่องอื่น หรือตั้งคำถามที่ไม่เกี่ยวกับทางออกเลย เหมือนเป็นกับดักความคิดที่เราอาจจะไม่ทันรู้ตัว วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำสอนของพระพุทธเจ้ากันค่ะ เป็นคำสอนที่คมคายมากๆ ซึ่งชี้ประเด็นนี้ชัดเลยผ่านอุปมาที่เรียกว่าธนูอาบยาพิษค่ะ ลองมาดูกันนะคะ เรื่องก็คือมีชายคนหนึ่งค่ะ โดนยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ อาการนี่สาหัสเลย เพื่อนๆ ญาติๆ ก็เรียบจะไปตามหมอมาช่วย มาถอนลูกศรออก แต่ชายคนนั้นกลับห้ามไว้ บอกว่ายังยังถอนไม่ได้นะ
ครับ ห้ามไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ตามพระพุทธวจนะเลยท่านบอกว่า ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวบุรุษผู้ยิงเรา ว่าเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ เวท สูตร ชื่ออะไร โคตรไหน สูงต่ำหรือปานกลาง ผิวขาว ผิวดำ หรือผิวสองสี อยู่หมู่บ้านไหน
โอ้โห รายละเอียดเยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ ธนูเป็นแบบหน้าไม้หรือเกาทัน สายธนูทำด้วยอะไร ลูกศรไม้อะไร ขนนนกอะไร คือเยอะไปหมด เขาบอกถ้ายังไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เรายังไม่ต้องการจะถอนลูกศรอยู่เพียงนั้น
แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลก็คือคำสอนสรุปไว้ชัดเลยค่ะว่า บุรุษนั้นพึงตายไปก่อนโดยแท้ ยังหาได้รู้ข้อความนั้นไม่
ครับ ชัดเจนมาก ตายก่อนที่จะได้รู้เรื่องที่ไม่จำเป็นพวกนั้น ซึ่งเป็นอุปมาที่ทรงพลังมากนะครับ แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติธรรมโดยตรงเลย ท่านเปรียบเหมือนคนบางคนที่บอกว่า เออจะยังไม่ประพฤติพรหมจรรย์ คือยังไม่ลงมือปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ จนกว่าพระองค์จะตอบปัญหาบางอย่างให้ได้ก่อน
ปัญหาบางอย่าง
ครับ ปัญหาเชิงทฤษฎี หรือความเห็นทางปรัชญาที่เรียกว่า ทิฏฐิสิบประการ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่เคยตอบหรือไม่ทรงพยากรณ์
อ๋อ น่าสนใจตรงนี้เลยค่ะ ไอ้ทิฏฐิสิบประการที่ท่านไม่ทรงพยากรณ์เนี่ย มันเป็นคำถามแบบไหนกันแน่คะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็เป็นคำถามประเภทเอ่อโลกเที่ยงหรือไม่เที่ยง โลกมีที่สุดไหมไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระหรือวิญญาณกับร่างกายนี้มันเป็นสิ่งเดียวกันหรือคนละสิ่ง หรือว่าเอ่อหลังจากตายไปแล้วตถาคตหรือผู้รู้แจ้งเนี่ยยังมีอยู่หรือไม่มีอยู่ หรือทั้งมีทั้งไม่มีหรือไม่ใช่ทั้งมีและไม่มีอะไรทำนองนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เป็นคำถามเชิงปรัชญา อภิปรัชญามาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องความเป็นไปของโลก ชีวิตหลังความตาย ซึ่งพระองค์ทรงเห็นว่ามันไม่ได้นำไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงคือการดับทุกข์
แล้วทำไมท่านถึงไม่ทรงตอบล่ะคะ ดูเหมือนเป็นคำถามที่น่าสนใจนะ น่าจะทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น
เหตุผลที่พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนในคำสอนเลยครับก็คือ เพราะคำถามเหล่านี้ไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ คือมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือปัญหาที่สำคัญที่สุดของเราในตอนนี้
อืม
ไม่ได้เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ที่เรียกว่าไม่เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ และที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่ได้นำไปสู่ความเบื่อหน่ายในทุกข์ ความคลายกำหนัด ความดับทุกข์ หรือเป้าหมายสูงสุดคือนิพพานเลย
เหมือนคนถูกยิง มัวแต่ถามเรื่องคนยิงนั่นเองนะคะ
ใช่เลยครับ มัวแต่คิดเรื่องพวกนี้ ก็ไม่ต่างจากชายคนนั้น ที่มัวแต่ถามรายละเอียดธนู แทนที่จะรีบถอนลูกศรออก
ชัดเจนเลยค่ะ เหมือนกำลังจะจมน้ำแต่ดันมัวเถียงกันว่าน้ำมาจากไหนใครปล่อยมา แทนที่จะรีบว่ายเข้าฝั่ง ทีนี้ในเมื่อท่านไม่ทรงตอบเรื่องเหล่านั้น แล้วอะไรคือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์หรือประกาศสอนอย่างชัดเจนคะ อะไรคือความรู้สำคัญที่สุดที่เราควรพุ่งเป้าไป เหมือนการรีบถอนลูกศรพิษ
ครับ สิ่งที่ทรงพยากรณ์อย่างชัดแจ้ง และทรงเน้นย้ำเสมอๆก็คือ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ หรือที่เราคุ้นเคยกันดีว่าอริยสัจสี่ครับ
อริยสัจสี่
ใช่ครับ ดังที่พระพุทธวจนะระบุตรงไปตรงมาเลยว่า สิ่งนี้คือทุกข์ สิ่งนี้คือเหตุให้เกิดทุกข์ หรือสมุทัย สิ่งนี้คือความดับไม่เหลือของทุกข์ คือนิโรธ และสิ่งนี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ หรือมรรค นี่คือแก่นแท้เลยครับ ที่พระองค์ทรงประกาศและชี้แนะให้ปฏิบัติ
แล้วทำไมต้องเป็นสี่ข้อนี้คะทำไมอริยสัจสี่ถึงสำคัญที่สุดเหมือนเป็นยาถอนพิษหรือวิธีการถอนลูกศรเลย
ก็เพราะว่าความรู้ในอริยสัจสี่นี่แหละครับ ที่คำสอนระบุไว้ชัดเจนว่า ย่อมประกอบอยู่ด้วยประโยชน์อย่างแท้จริง เป็นรากฐานที่จำเป็น หรือเป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องตรงทางที่สุดครับ
ค่ะ
นั่นก็คือทำให้เกิดความหน่ายในทุกข์ ความคลายกำหนัด หรือคลายความยึดติด แล้วก็นำไปสู่ ความดับความระงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อม และนิพพานตามลำดับ
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือ การเข้าใจและลงมือปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่เนี่ยแหละครับ ทั้งการเข้าใจปัญหาคือทุกข์ รู้สาเหตุคือสมุทัย เห็นเป้าหมายคือนิโรธ แล้วก็เดินตามทางคือมรรค นี่แหละคือการลงมือถอนลูกศรพิษที่แท้จริง และตรงจุดที่สุดแล้วครับ เป็นกระบวนการที่นำไปสู่การดับทุกข์ได้แน่นอน
ฟังแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ สรุปได้ว่าแก่นสำคัญของคำสอนเรื่องธนูอาบยาพิษนี่ คือการกระตุ้นเตือนให้เรามีสติ รู้ว่าอะไรคือปัญหาเร่งด่วนและสำคัญที่สุดในชีวิตเรา ซึ่งก็คือความทุกข์ แล้วให้พุ่งความสนใจไปที่การทำความเข้าใจและลงมือแก้ปัญหานั้นด้วยเครื่องมือที่ใช่คืออริยสัจสี่แทนที่จะปล่อยเวลาพลังงานให้เสียไปกับคำถาม ความสงสัยหรือเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการดับทุกข์โดยตรง
ถูกต้องครับ
เหมือนคนฉลาดที่รีบถอนลูกศรพิษออกก่อน แทนที่จะมัวสืบประวัติคนยิงหรือรายละเอียดอาวุธ
ใช่เลยครับ เป็นคำสอนที่เตือนสติได้ดีมากๆ ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน ซึ่งก็น่าชวนให้เรากลับมาคิดต่อนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เนี่ย หากเปรียบความทุกข์ปัญหาต่างๆ ที่เราเจอเป็นเหมือนลูกศรที่ปักอยู่กับเรา มันมีคำถามที่ไม่จำเป็น หรือมีความกังวลที่ไม่ตรงจุด หรือเรื่องเบี่ยงเบนความสนใจอะไรบ้าง ที่อาจจะกำลังทำให้เราลังเลหรือชะลอการลงมือถอนลูกศรที่สำคัญที่สุดนั้น ออกจากชีวิตของเราเองอยู่หรือเปล่าครับ
ที่น่าสนใจคือไม่ใช่แค่ตัวคำสอนนะคะ แต่เป็นเหมือนกับวิธีที่พระองค์ท่านนำเสนอ พระโคดมผู้เจริญท่านเอ่อนำทางสาวกยังไง แล้วคำสอนไหนที่ท่านย้ำบ่อยๆอะค่ะ
ครับ
คำสอนส่วนใหญ่จะเน้นวิธีที่เรียกว่าจำแนก อันนี้มันเป็นยังไงเหรอคะ
อ๋อครับ ประเด็นเรื่องจำแนกนี่สำคัญมากเลยครับ คือจากพระพุทธวจนะเนี่ยชัดเจนว่าพระองค์ไม่ได้ให้แค่เอ่อหลักการลอยๆนะครับ แต่ทรงสอนให้วิเคราะห์ หรือว่าแยกแยะประสบการณ์ตรงของเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งขันธ์ห้านะครับ คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และก็วิญญาณ ว่าทั้งหมดเนี่ยล้วนมีลักษณะเป็นอนิจจัง คือมันไม่เที่ยงนะครับ และก็เป็นอนัตตา คือมันว่างเปล่าจากตัวตนที่แท้จริง
อ๋อ ขันธ์ห้านี่ก็คือส่วนประกอบของประสบการณ์ของเราสินะคะ อย่างเช่นเอ่อถ้าจะยกตัวอย่างเรื่องรูปหรือร่างกายเราเนี่ยค่ะ มันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนยังไงคะตามคำสอน
ครับสำหรับรูปหรือร่างกายวัตถุเนี่ยความไม่เที่ยงหรืออนิจจังก็เอ่อเห็นได้ชัดเลยนะครับ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตั้งแต่เกิดเอ่อจนแก่จนเจ็บจนตาย ไม่มีภาวะไหนที่มันคงที่เป๊ะ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ
ๆส่วนเรื่องความไม่ใช่ตัวตนหรืออนัตตาก็คือ เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาร่างกายนี้ได้แบบเอ่อสมบูรณ์แบบ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันไม่ใช่ของเราหรือตัวเราจริง ๆ นะครับ อย่างที่พระพุทธองค์ตรัสว่า รูปามนิจจัง รูปามนัตตาประมาณนั้นครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ พอฟังแบบนี้ก็นึกออกเลย สั่งไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ได้จริง ๆ แล้วอย่างเวทนาล่ะคะ ความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆ ก็เป็นแบบเดียวกันหรือเปล่าคะ
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับ เวทนาหรือความรู้สึกเนี่ยมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วมันก็ดับไปเอ่อไม่มีความรู้สึกไหนที่มันจะอยู่กับเราตลอดไป อันนี้คืออนิจจัง
ค่ะ
แล้วเราก็ควบคุมมันไม่ได้เต็มร้อยด้วย สั่งให้สุขตลอดไปก็ทำไม่ได้ อันนี้ก็คืออนัตตาครับ ซึ่งเอ่อสัญญาหรือความจำได้หมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งต่างๆ นานา แล้วก็วิญญาณการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทั้งหมดนี้ก็ตกอยู่ในกฎเดียวกันหมดเลยครับ คือไม่เที่ยงแล้วก็ไม่ใช่ตัวตน
อ๋อ แสดงว่าหัวใจสำคัญก็คือการมองเข้าไปที่ประสบการณ์ตรงของเราในแต่ละขณะเลย เราก็พยายามเห็นธรรมชาติที่มันเอ่อไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนของสิ่งนั้น
ใช่ครับ ใช่เลย และนี่ก็คือที่มาของข้อสรุปที่เอ่อกว้างขึ้นไปอีกในคำสอนนะครับ ที่ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารในที่นี้หมายถึงทุกสิ่งที่เกิดจากการปรุงแต่งนะครับ ล้วนไม่แน่นอน
ๆ ค่ะ
แล้วก็ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน อันนี้กว้างกว่าอีก คือสรรพสิ่งทั้งหมดเลย ทั้งรูปธรรมนามธรรม ไม่มีแก่นสารหรืออัตตาที่เที่ยงแท้ยั่งยืน เป็นอิสระที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเราหรือของเราได้จริง
อืม ตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยนะคะว่า ถ้ามันไม่ใช่ตัวตนแล้วเราคืออะไรคำสอนนี้ปฏิเสธไปเลยไหมคะว่าเราไม่มีตัวตนอยู่จริง
ๆ ไม่ไม่ได้ปฏิเสธการมีอยู่แบบเอ่อตามสมมติบัญญัติ หรือที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะครับ เราก็ยังมีชื่อ มีร่างกาย มีความคิด มีความรู้สึก อันนี้มีอยู่ตามเหตุปัจจัย แต่สิ่งที่คำสอนปฏิเสธคือ ความเห็นผิด หรือความเชื่อที่ว่ามันมีตัวตน หรืออัตตาที่เป็นแก่นแท้ๆ แบบเที่ยงแท้ ถาวร เป็นศูนย์กลางเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆ อย่างแท้จริงนะครับ
ๆ ค่ะ
ไอ้ความเห็นผิดหรือความยึดมั่นในอัตตาเนี่ยแหละครับ ที่เป็นเอ่อบ่อกเกิดของความทุกข์ การจำแนกที่ว่าเมื่อกี้ก็คือเครื่องมือที่จะมาช่วยทำลายความเห็นผิดตรงนี้
อ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ แสดงว่าวิธีการสอนแบบจำแนกเนี่ยแหละคือเครื่องมือสร้างปัญญา ให้เราเห็นความจริงด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่เอ่อเชื่อตามๆกันไป การที่ท่านทรงสอนเรื่องนี้บ่อยมาก ก็เพราะมันเป็นพื้นฐานสำคัญจริง ๆ สินะคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นรากฐานสำคัญของการปฏิบัติธรรมเลยก็ว่าได้ เพื่อให้เกิดการคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน แล้วก็จะนำไปสู่ความเข้าใจที่เอ่อลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริงครับ
งั้นถ้าจะสรุปนะคะ สิ่งสำคัญที่เราได้จากการคุยกันเรื่องพระพุทธวจนะวันนี้ ก็คือการเข้าใจว่าแนวทางสู่ปัญญาเนี่ยคือการหันกลับมาพิจารณาประสบการณ์ตรงของเราเอง โดยเฉพาะขันธ์ห้าเนี่ยค่ะ เพื่อให้เห็นความจริงเรื่องอนิจจังความไม่เที่ยง และอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนด้วยตัวเอง
ใช่ครับ การตระหนักรู้อยู่เสมอว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง และธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน นี่แหละครับคือแก่นของการนำทางที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้เรา
ค่ะ ทีนี้มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะ ในแหล่งข้อมูลมีการพูดถึงเป้าหมาย ว่าคือการละวางสักกายทิฏฐิ หรือความเห็นผิดว่ามีตัวตนที่แท้จริงในขันธ์ห้านี้
ครับผม
ก็น่าคิดนะคะว่าการที่เราลองหันมาพิจารณาธรรมชาติที่มันไม่ใช่ตัวตนของความรู้สึก ของความคิด หรือการรับรู้ต่างๆของเรา อย่างสม่ำเสมอตามแนวทางที่เราคุยกันมาเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรา เอ่อตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันไปได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเก็บกลับไปลองใคร่ครวญกันดูต่อนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับผม